สองผีขยี้หงส์
ขยี้อะไรวะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆนะครับ เอส เอ็ม Sport นะครับ ก็กลับเข้ามาสู่รายการ
สองผีขยี้หงส์ครับ
สองผีขยี้หง นะฮะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยหนึ่งผี
ครับผม
หนีไปเที่ยว
ไปประจำ
ไม่ได้ไปเนี่ยนะ
เออ
สะพานควายแหละ
อยู่แถวนี้แหละครับ
ใกล้ๆนะฮะหลังจากที่ก่อนนี้ติดใจ
อืม ครับ
พอพาไปเนี่ยอาจจะมีการจับคลำอะไรกันบ้างนะฮะ ติดใจไง
เออ ก็ชอบไปคนเดียว
เข้าไปคนเดียวนะครับ
นะ
หนีไป
อืม
โดยที่ไม่ชวนเพื่อนเพื่อนฝูงไปด้วย
ใช่ คือรู้ทั้งรู้ว่าต้องมีถ่ายคลิปถ่ายอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ไม่สนใจ
อืม นะฮะ คือเหมือนว่าทิ้งให้เพื่อนร่วมงานเนี่ยทำงานไป
อืมครับ
แต่ตัวเองเนี่ยไปหาความสนุก
อืม
นะครับ โดยที่ไม่บอกคนอื่นด้วยแม้
เป็นประจำ
แม้แต่แฟนตัวเองก็ไม่รู้
อ้าวเหรอ
ไม่รู้ ไม่รู้นะครับ ดังนั้นวันนี้เราก็เลยต้องหาคนแทนมา
อ๋อ มีไหมครับ
มีคนแทนเหมือนกัน
โอเค
ซึ่งถือว่าเป็นเด็กผีเหมือนกันด้วย
ใช่ครับ
ที่จริงเนี่ยเด็กหงส์เนี่ยมีเหมือนกันนะ
อืม
ในออฟฟิศเราเนี่ยแต่ไม่อยู่
มีใช่ไหม อืม ใครครับ
มิสเตอร์เอ็กซ์ไง
อ๋อ
มิสเตอร์เอ็กซ์
ตอนนี้อยู่ไหนครับมิสเตอร์เอ็กซ์เนี่ย
นี่ก็ไปเหมือนกัน
พอกันปะ
พานควายเหมือนกัน นี่ขาพานควายเหมือนกัน
เออเผลอๆไปเจอกันเอง
เจอเอง เจอเองนะฮะ
เอออ่ะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราขอเปิดตัว
เออ
เปิดตัวครับ ชินครับ เชิญครับ เชิญชินเลยครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ทางนี้ครับทางนี้ครับ ตรงกลางครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้ทาง
ตรงตรงนี้ครับตรงนี้ครับ
อ๋อ
นี้ทางนี้ทางนี้ ทางนี้
สวัสดีแฟน
ใส่ว่าสิบ่ทิ่มกันใส่ว่าสิมีกันและกัน
ๆรายการสองผงขยี้
สองผีขยี้หงส์ครับ
สองผีขยี้หงครับ
เออ
อ๋อ
มาถึงก็ไม่ได้ทำ
เอาเลยนะ
การบ้านไม่ทำเลยนะครับ นี่มาถึงก็พูดผิดโอ้โห
ราย ก็รายการไม่ถนัดอะก็อะไรสองผงขยี้อะ
สองผีขยี้
ไอ้ขยี้ขยี้
ขยี้
แต่ผมแอบดูนะ
แอบดู
ทุกอาทิตย์เลยเนี่ย
ครับผมเป็นไงฮะ
เป็นไงบ้างฮะ
ไม่เห็นเคยได้ขยี้อะไรหงเลย
นั่นดิก็ด้วยฟอร์มการเล่นไง
เออ
ก็ยูโรป้าลีกเนี่ยลิเวอร์พูลเคลียร์ทีมใครมา
โอ้ยถ้วยอย่างเงี้ยเอาไปทำไม
อะไรลิเวอร์พูลแล้ว
มันมันเสียชื่อตั้งแต่ลงไปเล่นแล้ว
อ
น่ะถ้าผืมกับพี่เฟียสต้อง
ม
คือคือแมนยูตกรอบแชมเปี้ยนลีกลงมาใช่ไหม
คานอ่ะ
ทำไมเธอพูดอย่างเงี้ยตอนที่เขาคานกันคุณไม่มาคานด้วยล่ะ
เอาก็คุณไม่ให้ผมอยู่ในรายการน่ะ
เออ
โอ้โห
อ่ะ ไหนๆก็มาแล้วนะ
นะ อะไรก็มาแล้ว
เออ
เออ
วันนี้คุณมีประเด็นอะไรมานำเสนอไหมเนี่ย
ผมว่าตอนนี้มันโปรแกรมทีมชาติใช่ไหม
อ่าโปรแกรมทีมชาติ
เรามาพูดเรื่องทีมชาติดีกว่าทีมชาติอังกฤษแล้วกัน
อ่ะ
อืม
ครับผม
ที่แมนยูกับลิเวอร์พูลน่าจะติดกันเยอะสุด
ครับ
ก็ถือว่าเป็นทีมชาตินะฮะที่น่าจะมีแฟนบอลเนี่ยติดตามเชียร์กันเยอะ
ใช่ โดยเฉพาะชาวไทย
ครับ
ชาวไทย
นะก็ติดตาม เอ่อ เป็นเชียร์เป็นคอลูกหนังของบอลอังกฤษอยู่แล้ว
ก็อังกฤษชั่วโมงนี้ถือว่าร้อนแรงนะ มีทั้งอลันเชียเรอร์
ใช่
เทดดี้เชอริงแฮม
ครับ อืม
ครับผมแอนดี้โค
ไมเคิลโอเว่น แอนดี้โค
อ่า ใช่ใช่เลิกไปหมดแล้วครับ
แล้ว
ไม่ได้เล่นแล้วนะครับ
ไม่เล่นแล้วนะ
อืม
ก็จะเป็นพวกใครล่ะ อ่าตอนนี้เจมี่วาร์ดี้
อ่าใช่
ครับ
แฮร์รี่เคน
ถูกต้อง
อืม
นะ มีแดนนี่โรเบก
อืม
เออ
ใช่ไหมสเตอร์ริดด้วย สเตอร์ริด
สลิดสลิดก็
อ่า
นะฮะแล้วก็ทีโอเวอร์คอต
ติด
ลูนี่อ่ะ
ติดด้วยเหรอติดด้วยเหรอ
กัปตันทีมโอ้โห ต้องถามว่าสเตอร์ลิดเนี่ยจะติดเหรอ เดี๋ยวไปเต้นเต้นพอเต้นปุ๊บก็เจ็บ
โอ้โถรู้ไหมสเตอร์ริดเนี่ย บ้านแม่เขาเนี่ยเป็นสายย่อนะ
เอาใส่ย่อ
เขาเป็นสายย่อ คือต้องเต้นไว้ก่อน
ไปเที่ยวไหน ออนิก
อ๋อนี่ แม่เป็นสายย่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวอธิบายอธิบายสายย่อก่อน
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว สายอ้าวนี่
โอ้
ไม่
ไม่ไม่ไม่รู้คืออะไรอ่ะ
ไม่ไม่ตามเทรนเลยไม่ตามเทรน
สายย่อคืออะไรครับ
สายย่ออื้อหือ
เขาแปลว่าพูดแบบเต้นเก่งอะไรเงี้ยเขาเรียกกันว่าสายย่อแต่ถ้าพี่ฟีดได้เป็นสายล้วง
อ๋อเขาเรียกสายย่อ อ๋อ
ฮะ
นะ
อ่ะอ่ะพี่เฟียสไว้ก่อนไว้ก่อนอืม
ไว้ก่อนไว้ก่อน นะฮะคือวันนี้เราจะมาถกเถียงกันเรื่องประเด็นที่ว่าใครสมควรติดไปเล่นยูโรบ้าง
ครับ
คือตอนนี้ต้องบอกว่าแฮร์รี่เคนกับเจมี่วาร์ดี้เนี่ยไปแน่ๆ
ครับ
เพราะฟอร์มโอ้โหอุ่นเครื่องก็ยิงกระจุยกระจาย
ใช่ วาร์ดี้นี่ยิง
อืม
วาร์ดี้ยิงสอง
สองสองเลยจากสองเกมนะ
ครับ โอ้ถือว่าไม่ธรรมดา
แฮร์รี่เคนก็เล่นดีตลอด
นี่ก็ลูนี่ไม่อยู่เนี่ย
อืม
อังกฤษผลงานก็ชนะเยอรมัน สามสอง ไง
ก็แล้วไงอ่ะ
ก็ไม่ต้องมีก็ได้ไง
โอ้กัปตันทีมนี่เขาดาวซัลโวสูงสุดทีมชาติอังกฤษ
เออ คือทำลายสถิติเก่าใช่ไหม
บ๊อบบี้ชาลตันนี่โอ้ต้องหลบไป
ใช่
ต้องหลบเลยนะ
ก็ตลกกันเพราะแก่แล้วไงจะให้มาเล่นก็คงไม่ได้แล้วล่ะ
เนี่ยเห็นไหมดูนี่เนี่ยคือเขาเรียกว่าไงอ่ะคือตอนเนี้ยไม่มีใครกล้าเถียงเพราะเขายิงสูงสุดในทีมชาติในอังกฤษเนี่ยเขายิงเยอะกว่าเพื่อนละ
ครับ ห้าสิบเอ็ดลูก
ใช่
ใช่ไหม
จะเอาเอาเขาออกได้ไง
ครับ
แล้วที่ยิงห้าสิบเอ็ดลูกเนี่ยเคยพาอังกฤษคว้าแชมป์ไหม
โอ้โห
เอาผมถามผมถามกันเลยว่าเคยพาอังกฤษคว้าแชมป์ไหมล่ะ
ใครใครลงก็ไม่เคยพาอังกฤษคว้าแชมป์ทั้งนั้นน่ะ
อ่าอันนี้จริง
ก็ฝากมาที่สตาลิสสิ
กี่
สเตอร์ลิดเนี่ยนะสเตอร์ลิดนี่ผมไปดูประวัติมาติดทีมชาติครั้งแรก
ครับ อืม
ครับ
ตอนปี สองพันสิบเอ็ด
ครับ
อืม
นะครับทุกวันนี้นี่ปีอะไรสิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกห้า
อืม
หกปีแล้วติดสิบหกนัด
เป็น ยิงไปกี่ประตูแล้วครับ
ติดทีมชาติสิบหกนัดหกปีติดสิบหกนัด
ครับ ก็ยิง
ยิงยิงห้าประตู
จริง
ใช้จ่ายแบบประหยัดหน่อย
ลูนี่ยิงเยอะกว่า
คือคือถ้าผมเป็นสเตอร์ลิดผมประกาศเลิกเล่นทีมชาติเลยเนี่ย
เดี๋ยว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 
อาย ไม่ไหวอาย
ยิงน้อยไป
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
อาย
เออ
เพิ่งอายุเพิ่งยี่สิบห้ายี่สิบหกเองใจเย็น
อ๋อ
ให้เขาติดก่อน
นี่แต่เจ็บบ่อยไงสายย่อเนี่ย
เจ็บบ่อยเจ็บบ่อยสายย่อสายย่อผมว่าโอเคนะ
จะไหวหรือเปล่า เออ ไอเกมล่าสุดนี้ก็ลงเนี่ย
ลงเอาก็แพ้ไง
อืม
เนี่ย
เห็นไหมก็บอกแล้วไง
แพ้ตอนที่อาจจะโดนเปลี่ยนตัวออกไปแล้ว
เอางี้ดีกว่ากองหน้าอังกฤษเนี่ยถ้าให้เลือกตัดออกได้คนหนึ่งควรตัดใคร
ก็ตัดลูนี่ไง
โอ้ต้องตัดสเตอร์ลิดอยู่แล้ว
ตัดลูนี่สิ
ลูนี่กัปตันทีมไงเขาก็ต้องไป
ใช่มีมีปอกแขนไง
เอางี้ดีกว่ามั่นใจไหมว่าสเตอร์ลิดจะได้ไป
อันนี้
เอางี้เดิมพันดีกว่าเดิมพันดีกว่า
เดี๋ยว จะได้ไปไหมเซอร์ลิดเนี่ยอะ
ผมเดิมพันเดิมพันนี่ผมมีแต่เสียเสียก็เสียนะ
เอา
เพราะว่า
คุณไม่มั่นใจในเด็กหงเด็กลิเวอร์พูลของคุณเหรอ
เออ ตัวนี้เก่งนะเซอร์ลิดนี่ใช้ได้นะ
ถ้า ถ้าโอ้เนี่ยมันบังคับให้ผมให้ผมต้องคานไงไม่รู้อะนะเอาเป็นว่าถ้าตลิดไม่ไปเนี่ย
อ่ะ เออ
ให้คู่คุณสั่งอะไรมาก็ได้
อ่ะ
เอาที่มันเป็นไปได้นะ
โอเคโอเคนะ
อะไรนะถ้าถ้าสเตอร์ลิดไม่ได้ไป
อ่า
อ่าถ้าลูนี่ไม่ได้ไปก็เหมือนกันนะ
ยกสมมติเจ็บไม่เกี่ยวนะ
อ่าอ่าอ่า
สมมติว่าต้องฟิตสมบูรณ์แล้วไม่มีไม่มีชื่อเนี่ย
ถ้าได้ไปทั้งคู่อ่ะ
อ๋อถ้าเจ็บถ้าเจ็บ
ได้ไปทั้งคู่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไง
อ่า
ได้ไปทั้งคู่อ่ะพี่เฟียสโดนดีกว่า
พี่เฟียสโดนดีกว่า
อ่าเอางี้ดีกว่า
อ่านะ
นะฮะโดนอะไรดีเดี๋ยวค่อยมาว่ากัน
ได้ได้โดนประจำ
นะฮะ โดนประจำอยู่แล้ว
ครับผม
ครับ
นะครับผม
เดี๋ยวตกลงนะพี่เฟียสต้องโดนนะถ้าเกิดได้ไปถ้าสเตอร์ลิดกับลูนี่ได้ไป
ต้องโดนต้องโดน ทั้งคู่พี่เฟียสต้องโดน
ถือว่าเนี่ยไปญี่ปุ่นมาหลายรอบแล้ว
อ่า
ใช่
เดี๋ยวคือพี่เฟียสผมบอก
ไปญี่ปุ่นไม่ได้ไปเที่ยวหรอก
คือชอบซื้อไอ้กับ
ไปตามรอยไปตามรอย
ไป
เอ วี
อ๋อชอบ
ทุกวันนี้โหลด เอ วี ทุกวันอะแต่ว่าเขาดูไม่เคยจบนะ
เออ
แต่ก่อนมีเป็นแผ่นนี่ใช่ไหม
มีเป็นแผ่นช่วงนี้โหลดเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้โหลด
แล้วใช้เน็ตออฟฟิศด้วยประเด็น
โหลดเอา โอ้โห เราต้องห้ามบอกใคร
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้
โอ้ความลับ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 ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอาเป็นว่าสมมติว่าสลิดไม่ไม่ติดเนี่ย
ดูดเสียงอ่ะเดี๋ยวดูดเสียงอ่ะ เออ ครับ
ยกเว้นเจ็บนะ
อืม
ครับ
ผมโดนนะ
อืม
อ่ะ
โดนอืม
ถ้าลูนี่ไม่ไม่นั่นน่ะ
รูนี้ไม่ติด
รูนี่ไม่ติด
อ่ะเราโดนนะ
ต้องโดนต้องโดนคูณสองนะ
สองเลยเหรอ
โอ้โหลูนี่มันโอกาส
มันต่อครึ่งควบลูกเลยเหรอ
มันเกิดการทีมชาตินะ
นี่ เท่าเท่ากันสิเท่าเท่ากัน
เออแต่ถ้าไปแต่ถ้า
อ่าอ่าอ่าโดนสองโดนสองข้อเลยอ่ะ
แต่ถ้าไปทั้งคู่นี่พี่เฟียสโดน
ถูกต้อง
อ่ะ
โอเค
โอเค
นะฮะ
ตามนี้นะโอเค
ตามนี้แล้วกัน นะฮะอ่ะเรียบร้อย
ครับผม
วันนี้จบแล้วฮะ
จบแล้ว
ต้องขอบคุณชินมากนะครับที่มาทำให้สีสันรายการของเราเนี่ย
ครับผม
เออ
สนุกยิ่งขึ้น
เออสนุกดีนะรายการสองผงขยี้เนี่ย
ใช่ สองผีขยี้เออ
สองผีขยี้หง
ไปขยี้ดีไหม
นะครับ ไป
นี่มันนี่ตอนเราอัดมันก็ตีสามแล้วนะ
ไป
ทันนะ
กำลังกำลังเมาเมาออกมาเลย
เวลา เก็บตกพอดีเอาเป็นว่าเดี๋ยวลาไปก่อนนะครับผมขออนุญาตไปเก็บตกที่สะพานควายก่อนไปนะฮะสวัสดีครับ
โอ้โหนี่แหละช่วงชอบเลย สวัสดีครับ
สองผีขยี้หงส์ ขยี้อะไรวะ